สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน นี่ฮะ นี่ตูนหมักหมู หมักหมูสามชั้น แล้วก็หมูติดมัน จะย่างฮะ เมนูย่างหมูนี่ หายไปนานเนาะ อยากกิน อยากกินย่าง ย่าง ย่าง แล้วก็คลุกฮะ คลุกเคล้าหมัก กระเทียมแต่ไม่มีพริกไทยทุกคน โอเค หมักเรียบร้อยแล้วไปก่อไฟจ้า เตาพร้อม ถ่านพร้อม นี่ค่ะ ตำน้ำจิ้มซีฟู้ด แล้วก็เดี๋ยวหั่นต้นหอมเนาะ นี่ก่อไฟอยู่ทุกคน นี่ใส่น้ำผงนัวแล้วก็น้ำตาลลงไปแล้ว ใส่รากผักชีเพิ่มความหอม น้ำลายแตก แล้วครับ น้ำจิ้มเรา จวดจ้าด จวดจ้าด เรียบร้อย แล้วก็ซอยต้นหอมใส่ครับ หมูเราครับ ปึ๊บ อร่อย ไฟเราก็จะติดแล้วครับ นี่นะ แดงมาเลย นี่ครับ พอย่างได้สุกเราค่อยไปตำบักหุ่ง ย่างไปกินไปอร่อยมากมากเลย น้ำจิ้มนี่ จะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วก็ได้ แต่ตูนอยากกินเป็นซีฟู้ดกับต้นหอมไปเนาะ ถ้าเกิดเราแบบกินแค่ย่าง เราเบื่อแล้วย่างเราก็ไปทอดก็ได้ค่ะ เพราะว่าหมักเหมือนกัน ฟีลแบบไก่ขัน ย่างไปกินไปร้อนๆ อร่อย ไฟพอดีทุกคน เพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกาย เมื่อวานก็หมูกระทะก็คอลลาเจนแล้ว อันนี้ก็หมูย่างอีก เอามีดกรีดๆ ให้มันไอ้นี่ค่ะ จิ้มจิ้มจิ้มไป มันจะเข้าไป เริ่ม ไฟเริ่มแรงแล้วต้องเบรก เพราะว่ามันหมูมันหยดใส่ไปทุกคน เราใส่ไปได้อีกหนึ่งชิ้นจ้า นี่ ตำมะฮุ่งฮะ ย่างหมูเสร็จแล้วก็มาตำมะฮุ่ง หมูยังไม่สุกดีเท่าไหร่ เราก็มาตำมะฮุ่งก่อนทุกคน แล้วก็มีนี่ค่ะ มะฮุ่งเหิม เม็ดกระถิน อันนี้ใบ ไอหมูยอห่อใบตองฮะ พี่สาวให้มา แล้วก็มีมะกอกด้วย
มะกอกไม่ใส่หรอ
ใส่กระแสบดิ ใส่นี่ค่ะ พริกแห้ง แล้วก็พริกสดผสมกัน มีนี่ด้วยนะนี่ครับ มะเขือเทศน้อย อีกอย่างนะ
มะเขือเล่น
เหรอ นี่ครับ ใส่ปลาน้องแพรวตำทุกคน ใส่น้ำปลาร้าลงไป โอ้โหโอ้โหคือเป็นจะแซ่บแท้ ใส่ผงนัว อุ้ยโอเค
อืม
<laughs> ใส่มากใส่มากใช่ไหม
อืมร้านนี้เป๊ะ
เปเวอร์เปเวอร์เรื่องผงนัวนะครับ
เป๊ะอยู่แล้ว น้ำปลานิดนึง
โอ้ยจะแซ่บแท้ทุกคนฝีมือน้องแพรว ดูจากเสียงโคกแล้ว โอ้โหคั่ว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  มะนาวบีบลงไป คลิปนี้ก็ดูกันยาวๆทุกคนเพลินๆ
เต็งใส่มะกอกด้วยเหรอ
แต่ตัวเองไม่ใส่ก็ไม่ใส่แล้วแต่ไม่ใส่ก็ได้ ใส่มะกอกนิดหน่อย ตำหมูยอแม่บอ
ใช่ค่ะ
โอเค
ใช่
ใส่มะกอกนิดหน่อย
ใส่ลงไป
คั่วคั่วคั่วไปทุกคน จะแซ่บแท้ ตำหมูยอห่อใบตอง เทมาเลย สีสันเป็นตะเผ็ดแท้พริกแห้งผสมไปด้วยแต่จะบอกว่าพริกก็เนี่ยเผ็ดอยู่แล้วแล้วก็เจอพริกแห้งไปอีก โอ้ยสีสันทุกคนน้ำลายแตก ป๊าดติโถ โรยไปอีกครับ ไม่มีสตอกินก็กินนี่ก่อนทุกคนอยากกินสตอหากินยากมาก ไป ส้มตำเสร็จแล้วหมูแล้วก็พร้อมเหมือนกันครับมาตั้งกล้องกินกันเลย ฮึบมาแล้วสวัสดีครับพร้อมแล้วโอ้โหดูน้องแพรมาผมคิดขู่อันนี้เหลือเกิน กินเลยครับ
ไม่รักก่อนเนี่ยนะ
ไม่เดี๋ยวหั่นเอง
ไม่แล้วค่ะ
เดี๋ยวหั่นเองจะแย่งกันหั่นแล้วทุกคน อันนี้มันหมูติดมันย่างอย่างย่างไปกินไปอย่างนี้นะแซ่บ
อันนี้เสียงอะไรหนูคิดว่าฝนตกอ่ะ
ไม่มันเสียงแล้วไป อะไรนะใบไม้อะไรนี่แหละครับ โอ้กินนมด้วย กินนมก่อนกินข้าวแล้วก็อิ่มนะ ฉ่ำๆทุกคน มาครับมากินกัน ติดมันอย่างนี้เลยอร่อยอ่ะต้องค่อยชิมแล้วลูก เอา ย่างไปกินไปทุกคน น้ำจิ้มคือดีมาก เป็นไงคะ ข้าวเหนียว นะครับกินข้าวกัน อยากกินย่างหมูมานานแล้ว มาชิม ตำหมูยอดิ
เขาไม่รู้รสชาติอ่ะ
แซ่บ แซ่บไปสิ หมูยอก็แซ่บหมูยอห่อใบตอง เข้มข้นมากทุกคน มาชิม อร่อยอ่ะ
เดี๋ยวกินโค้กทุกวัน
ชื่นใจ นี่มาหั่นด้วยอันนี้สามชั้น
ไม่แล้วค่ะ
เขาเรียกว่ากินเกรียมเกรียมชอบแบบกินเกรียมไม่ใช่เหรอ นะทุกคนนะมันกินเกรียมอร่อย แต่ไม่เรียกว่าไหม้นะน้องแพรวเขาเรียกว่าเกรียมๆค่ะ
อ๋อยังไม่ต้องกินแล้วนะ
อร่อยของเนี่ย เพิ่มคอลลาเจนให้ร่างกาย เอาเลยครับกินก่อนเลย กรอบๆเลยนะ อ่ะ ส้มตำแบบคือเข้มข้นมากอ่ะ
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวเหรอ อืม กินนมมาอื่นเหรอ
ไม่ค่ะ
ผักแบบอ่อนๆทุกคนแบบ
มันไม่มีผักคอที่รักหรอ
ไม่มี หาที่ไหนปลาคอตรงนี้ที่นี่ แซ่บ
ปึ๊บ เมื่อเช้ารักตื่นกี่โมง
6 โมง
โมงเช้า ตื่นมาทำอะไร
ทำนู่นทำนี่ไงไม่เห็น เห็นยังไงที่รักหลับแล้ว เขาแอบออกไปหาเมียน้อยได้เลยเนี่ยที่รักหลับอ่ะ
ลองไปสิ
หิวทุกคนกว่าจะได้กิน ทำหลายๆอย่าง
พอแล้วค่ะมันได้แล้ว
เอาออก ให้มัน เยอะๆครับ มันกรอบนะ อร่อย หอมหอม
ห้องมันมืดอะที่รักเขาแบบว่าเขาคิดว่ามันตี 5พอที่รักมาคิดว่า6 โมง มาดูแล้ว9 โมง
อร่อย ต้องหุงเหิม ต้องหุงเหิม เลย ฉ่ำ เราย่างไว้ถ้าเกิดเราจะกินเราเข้าไมโครเวฟก็ได้ เนาะ
หืม
พูดถึงเราย่างไว้อะจะกินเราเข้าไมโครเวฟก็ได้ทำเป็นน้ำตกก็ได้เลยนะคะแต่ไม่อร่อยเนาะไม่ต้องย่างเราพอแล้วเนาะ
จะไม่อร่อย
กินข้าวย่างใหม่ ก่อไฟแป๊บเดียว ไม่ก็ทอดที่เหลือขี้เกียจย่าง ทอดก็ได้ครับ เพราะเราหมักไว้แล้ว เค็มไหมลองชิมแบบไม่จิ้มดิ
ก็ดีค่ะ
หมูติดมัน
อะไรที่ติดมันอร่อยนะ
อร่อย อะ อะไร ฉ่ำๆเลยเนี่ย ทุกคนดู เอ้ย หมูยังไม่ตาย
เราต้องทำแบบนี้
ผักสลัดคือแบบว่า
ใช่
อ่อนมากครับ
เออ
พอผัก มื้อแรกอิ่มๆหน่อยทุกคน หิว ไปกินก็สายแล้วนะจะเที่ยง ลืมไปลืมใส่นาฬิกา ชื่นใจมาก
ที่รักผักหนูอร่อยอ่ะ
เผ็ดอ่ะ ปากหวานแท้อยากกินอะไรจ้าเย็นนี้ <laughs> ยองเองทุกคน
จริงๆไม่แข็งแรงพอหรอก
เอาอย่างมันหมูหรือยัง พยายามกินอีกก่อนอีกมื้อก่อนเนาะมื้อต่อไป พริกคือเผ็ดมากพริกกะเหรี่ยง ใช่ไหมพริกกะเหรี่ยงอ่ะ
อืม แบบบ้านที่รักไม่มีพริกยังดีมีแต่แดงๆมีแต่ว่ามัน
นี่
ที่รักไม่ซื้อหรอ
เรียบร้อยที่ซื้อมาให้ เนื้อพริกนี้อร่อย หอมข้าวหมู ย่างไปกินไปเรื่อยๆครับคลิปนี้ไว้สำนี้ กินไปเรื่อยๆย้อนมาคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ฝากย้อนดูคลิปด้วยยังไม่อาบน้ำตูนกินเสร็จเขาไปอาบน้ำก่อนนะ หนีก่อน หิว
บ๊ายบาย
อึ๊บโอ้โห
อร่อยนะเหนียว